ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าแผนการแยบยล เซียวรั่วไห่มองดูไปจินจื้อที่เตี้ยกว่าไปชิงเหยียนเล็กน้อยเมื่อเห็นสาวน้อยดวงตาแดงก่ำเขาจึงเอ่ยปลอบเสียงแผ่วเบาคุณหนูใหญ่รู้ขีดจำกัดของตัวเองดีขอรับคุณหนูสี่มิต้องกังวล ไปจินจื้อคุ้นเคยกับถุงทรายเป็นอย่างดีคนตระกูลไปทุกคนล้วนใช้มันในการฝึกวิทยายุทธ ทว่าไปจินจื้อไม่เคยเห็นถุงทรายที่หนักขนาดนี้มาก่อน พี่หญิงใหญ่ร่างกายอ่อนแอถึงเพียงนั้นจะรับไหวได้อย่างไรกัน ใกล้พ้นยามอินหนึ่ง ลมหนาวพัดเกล็ดหิมะที่ปกคลุมเมืองไปวัวจนปลิวว่อนไปทั่ว ภายในสนามซ้อมรบเปลวไฟจากเสาคบเพลิงสูงสะบัดปลิวไปมาตามแรงลม ท่ามกลางความเงียบสงัดเสียงลูกธนูลอยผ่านอากาศดังขึ้นไม่หยุดหย่อนเมื่อหล่นลงพื้นเสียงก็ดังขึ้นต่อแต่โดนเป้าธนูฟางแต่กลับร่วงลงบนพื้นอีกครั้ง หยาดเหงื่อไหลตามแนวคางของไปชิงเหยียนหยดลงบนพื้นเสื้อทางด้านหน้าและด้านหลังของหญิงสาวชุ่มไปด้วยเหงื่อราวกับเพิ่งผุดขึ้นมาจากแม่น้ำไอร้อนแผ่กระจายออกมาจากเรือนร่างท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บในคืนอันมืดมิด หญิงสาวควบคุมจังหวะการหายใจดวงตาลึกล้ำราวกับสายน้ำคู่นั้นจ้องนิ่งไปยังจุดสีแดงบนเป้าธนูฟาง หญิงสาวง้างสายธนูอีกครั้งรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดกัดฟันง้างสายธนูจนตึงธนูไม้มีเสียงดังขึ้นเล็กน้อย ท่านพ่อของนางเป็นคนสอนนางยิงธนูด้วยตัวเอง ท่านพ่อเป็นปรมาจารย์แห่งการยิงธนูของแคว้นต้าจิ้นไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ นางก็เช่นเดียวกัน เกล็ดหิมะลอยมาตกลงบนขนตาเรียวยาวของหญิงสาวนางปล่อยมือ ฟิว เซียวรั่วไห่กำหมัดแน่นอย่างอดไม่อยู่พยายามควบคุมน้ำเสียงที่ตื่นเต้นของตัวเองคุณชายเข้าเป้าแล้วขอรับ ยิงโดนเป้าสีแดงแล้ว แม่นยำไปชิงเหยียนเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองทว่าพละกำลังของนางยังมีน้อยเกินไปที่ยิงโดนเป้าก็เพราะเซียวรั่วไห่ย้ายเป้าธนูฟางเข้ามาใกล้นางมากกว่าปกติ ไปชิงเหยียนพักหอบหายใจอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นหยิบลูกธนูออกมาจากกระบอกอีกหนึ่งดอกพอยกคันธนูขึ้นดวงตาของหญิงสาวนิ่งขรึมลงหันหลังกลับง้างสายธนูเล็งไปยังผู้ที่มาใหม่อย่างไม่ไว้หน้าธนูไม้ถูกง้างพร้อมยิงเต็มที่ ห่างออกไปไม่เกินสามจั้งเซียวหลงเหยียนที่มาพร้อมองครักษ์เพียงคนเดียวยืนอยู่ท่ามกลางหิมะดวงตาดำขลับล้ำลึกคู่นั้นจ้องไปยังร่างผอมเพรียวที่อยู่ในท่ายิงธนูอย่างองอาจสง่างาม ลมพัดจนเปลวไฟสะบัดพลิ้วอย่างรุนดวงตาคมกริบของหญิงสาวเป็นประกายวิบวับท่ามกลางแสงไฟที่ริบหรี่ไอสังหารที่น่าสะพรึงกลัวแผ่ออกมาจากเรือนร่างของหญิงสาวในชั่วพริบตาลูกธนูเด่นชัดท่ามกลางแสงไฟยามฤดูหนาว คุณชายไปเซียวหลงเหยียนทำความเคารพไปชิงเหยียนจากที่ไกลๆไปชิงเหยียนลดคันธนูลงเซียวเซียนเซิงตื่นเช้านะขอรับ สีหน้าของเซียวหลงเหยียนไม่เปลี่ยนแปลงชายหนุ่มค่อยๆเดินเข้าไปหามองดูหยาดเหงื่อที่ติดอยู่ที่ปลายเส้นผมของหญิงสาวค่อยๆไหลไปตามลำคอจนหยดเข้าไปในเสื้อชายหนุ่มเบนสายตาหนีเล็กน้อยกล่าวยิ้มยิ้มด้วยเสียงอ่อนโยนข้าขอยืมดูธนูเซ่อรื้อในมือของคุณชายไปได้หรือไม่ขอรับ หญิงสาวส่งธนูเซ่อรื้อให้เซียวหลงเหยียน เซียวหลงเหยียนอาศัยแสงไฟจากคบเพลิงพิจารณาดูธนูเซ่อรื้อจากนั้นกล่าวออกมาอย่างชื่นชมธนูเซ่อรื้อนี้ท่านแม่ทัพใหญ่ถังอี้เสนาบดีกรมกลาโหมของแคว้นต้าเยี่ยนที่ล่วงลับไปแล้วเป็นคนทำขึ้น ท่านแม่ทัพถังอี้เคยมอบมันเป็นของขวัญวันเกิดครบรอบสิบห้าปีให้แก่โอรสองค์โตของจีโฮ่ทว่าโอรสองค์โตไม่สนใจจะใช้มัน นึกไม่ถึงเลยว่าสุดท้ายแล้วธนูเซ่อรื้อคันนี้จะมีชื่อเสียงขึ้นมาเพราะคุณชายไป หากท่านแม่ทัพถังอี้ล่วงรู้คงจะดีใจมากขอรับ ตอนที่ไปชิงเหยียนติดตามท่านปู่ไปออกรบจนได้สมญานามว่าเสี่ยวไปไซสิ่งที่ขึ้นชื่อที่สุดของหญิงสาวมีอยู่สามสิ่งม้าขาวจีเฟิงหอกยาวหงองและธนูเซ่อรื้อไร้เทียมทาน ทว่าม้าขาวจีเฟิงตายไปแล้วหอกหงออิงและธนูเซ่อรื้อถูกลืมไปพร้อมกับอาการบาดเจ็บของ ไปชิงเหยียน เซียวหลงเหยียนยื่นธนูเสื้อรื้นหญิงสาวด้วยมือทั้งสองข้างไปชิงเหยียนรับมาพลางยื่นให้เซียวรั่วไห่เซียวเซียนเซิงมาเพราะถ้อยคำของเสี่ยวซื่อเมื่อวานใช่หรือไม่ขอรับ คุณชายเสี่ยวซื่อฉลาดหลักแหลมเหนือความคาดหมายของข้าจริงๆขอรับดวงตาของ เซียวหลงเหยียนแฝงไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเมื่อเอ่ยถึงเสี่ยวซื่อก็มีท่าทีราวกับผู้ใหญ่เอ็นดูเด็ก เซียวเซียนเซิงมีบุญคุณกับตระกูลไปเสี่ยวซื่อรู้จักขอบเขตดีขอรับ เซียวหลงเหยียนหันไปมององครักษ์ที่ติดตามเขามาแวบหนึ่งองครักษ์รีบกำหมัดคารวะจากนั้นเดินจากไป เมื่อเห็นดังนั้นไปชิงเหยียนจึงหันไปพยักหน้าให้เซียวรั่วไห่เซียวรั่วไห่พยักหน้ารับแล้วจากไป เซียวเซียนเซิงมีเรื่องอันใดก็กล่าวมาได้เลยขอรับไปชิงเหยียนกล่าว เซียวหลงเหยียนมองหญิงสาวด้วยสายตาอ่อนโยนลึกซึ้งปลดเสื้อคลุมของตัวเองออกแล้วคลุมไปที่ร่างของไปชิงเหยียนก้มหน้าผูกเชือกเสื้อคลุมให้หญิงสาวนิ้วมือเรียวยาวเฉียดโดนปลายคางของหญิงสาวเล็กน้อยหญิงสาวขยับหนีตามสัญชาตญาณทว่ากลับมองเห็นเซียวหลงเหยียนก้มหน้าผูกเชือกอย่างตั้งใจกิริยาอ่อนโยนและนุ่มนวลมาก เซียวเซียนเซิง ไปชิงเหยียนยกมือขึ้นห้ามแต่ถูกเซียวหลงเหยียนกุมมือของนางไว้ทันที ลมหนาวพัดผ่านรอบกายเกล็ดหิมะปลิวว่อนไปทั่วในอากาศแสงไฟส่องริบหรี่จนเห็นเงาของคนทั้งสองอย่างเลือนรางในหูของหญิงสาวได้ยินเพียงแต่เสียงของธงในสนามซ้อมรบที่ถูกลมพัดไปมาเท่านั้น ท่ามกลางความตกตะลึงร่างของนางถูกล้อมรอบด้วยลมหายใจของบุรุษตรงหน้าปลายจมูกสัมผัสได้ถึงกลิ่นกายหอมอ่อนๆของบุรุษกลิ่นคล้ายน้ำหอมแต่ก็เหมือนจะไม่ใช่ หญิงสาวอยากจะชักมือกลับทว่ากลับถูกมือใหญ่ของเซียวหลงเหยียนกุมไว้อย่างแน่นหนาจนขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วมือ สองสายตาประสานกันใบหน้าเฉียบคมงดงามสมบูรณ์แบบดวงตาล้ำลึกจมูกโด่งคมสันยิ่งทำให้ใบหน้าของชายหนุ่มโดดเด่นมากยิ่งขึ้นท่ามกลางเปลวไฟที่ส่องสว่างในคืนที่มืดมิด ใบหน้าของเขาช่างดูมีเสน่ห์ยั่วยวนทุกสรรพสิ่งจริงๆใบหูของหญิงสาวร้อนเผาลมหายใจเริ่มติดขัดรู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วทั้งร่าง หากไม่ใช่เพราะใบหน้าของหญิงสาวแดงก่ำอยู่ก่อนแล้วเพราะการฝึกซ้อมที่ยาวนานบัดนี้หญิงสาวต้องเผยความเขินอายออกมาอย่างแน่นอน เซียวหลงเหยียนจ้องไปที่หญิงสาวนิ่งๆแสงไฟส่องกระทบดวงตาล้ำลึกของชายหนุ่มไม่มีแววตาล่วงเกินไม่มีแววตาหยอกล้อดวงตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นอ่อนโยน กลัวข้าหรือ น้ำเสียงของเซียวหลงเหยียนแหบพร่าแฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนเร้นทว่าเมื่อนึกถึงสถานการณ์ของแคว้นต้าเยี่ยนชายหนุ่มก็รู้สึกเหมือนถูกราดด้วยน้ำเย็นความเร่าร้อนในดวงตาค่อยๆสงบลง หากกล่าวว่านางกลัวเขาควรกล่าวว่านางหวาดระแวงในตัวเขาจะดีกว่า ชาติที่แล้วผู้สำเร็จราชการแห่งแคว้นต้าเยี่ยนผู้นี้ทำให้นางจำฝังใจเขามีฝีมือที่โหดเหี้ยมอำมหิตสำหรับไปชิงเหยียนแล้วหากเขาคือศัตรูก็คงเป็นศัตรูที่ทำให้นางรู้สึกหวาดระแวงมากที่สุด น่ากลัวยิ่งกว่าตู้จือเวยสิบคนรวมตัวกันเสียอีก หญิงสาวพยายามรวบรวมสติตอบอย่างตรงไปตรงมาสตรีและบุรุษมีความแตกต่างกัน เซียวหลงเหยียนค่อยๆปล่อยมือของนาง น้ำเสียงอบอุ่นเปิดเผยสินค้าที่ข้านำไปส่งไม่ใช่เครื่องเทศจริงๆแต่เป็นยาเกลือและอาวุธเหล็กขอรับ คือสินค้าที่ต้าเยี่ยนขอยืมจากต้าเหลียงด้วยราคาที่สูงมากเมื่อปีที่แล้วอย่างนั้นหรือหญิงสาวคิดได้อย่างรวดเร็ว ปีที่แล้วต้าเยี่ยนประสบกับอุทกภัยและภัยแล้งอย่างหนักแคว้นที่ยากจนอย่างต้าเยี่ยนจึงเข้าขั้นวิกฤตเข้าไปใหญ่ ต้าเยี่ยนเคยขอความช่วยเหลือจากทุกแคว้นทว่ามีเพียงแคว้นต้าเหลียงที่ไม่ได้มีเขตแดนติดกับต้าเยี่ยนเท่านั้นที่ให้ยืมในราคาที่สูงมาก เซียวหลงเหยียนไม่ปิดบังพยักหน้าพลางกล่าวความจริงข้าแบ่งเส้นทางส่งสินค้ากลับไปยังต้าเยี่ยนออกเป็นหกเส้นทางเส้นทางหนึ่งเสบียงอาหารและอาวุธถูกหลงตีปล้นไปแล้ว บัดนี้ต้าเยี่ยนไม่อาจเปิดศึกกับหลงตีได้ทุกแคว้นต่างรอให้ต้าเยี่ยนดับสูญเพื่อจะได้เข้ามาแย่งชิงผลประโยชน์ข้าจึงต้องรวบรวมเส้นทางให้กลายเป็นหนึ่งเดียวเสี่ยงอันตรายใช้เส้นทางในแคว้นต้าจิ้น โดยมีข้าเป็นคนรับผิดชอบคนเดียว หากเป็นยามปกติก็แล้วไปทว่าบัดนี้สงครามที่หนานเจียงกำลังดูเดือดเสบียงอาหารยังไม่เท่าไหร่ทว่าอาวุธและเกลือเป็นสิ่งที่ทางการห้ามชาวบ้านธรรมดาค้าขาย ยิ่งเข้าใกล้หนานเจียงยิ่งตรวจค้นอย่างเข้มงวดไม่อาจผ่านไปได้ง่ายๆเซียวหลงเหยียนต้องการอาศัยบารมีขององค์รัชทายาทเดินทางไปพร้อมกองทัพเพื่อนสำเสียงเบียงหายาและอาวุธผ่านเข้าไปในเมืองผิงหยางซึ่งเป็นชายแดนติดกับแคว้นต้าเยี่ยน เป็นแผนการที่แยบยลมาก หนึ่งยามอินเวลาระหว่าง ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหกเห็นแสงของพระจันทร์ ครั้งนี้เขาเดินทางไปพร้อมกับขบวนกองทัพของรัชทายาทผู้ใดจะกล้ามาตรวจค้นสินค้าของเขากันอีกอย่างครั้งนี้เป็นการออกรบแบบเร่งด่วนกองทัพเดินทางอย่างเร่งรีบประตูเมืองทุกบานเปิดต้อนรับที่สำคัญการเดินทางไปพร้อมรัชทายาทสามารถใช้เส้นทางหลักเดินทางได้อย่างเปิดเผยเวลาที่ประหยัดไปเท่ากับได้ช่วยชีวิตของชาวบ้านแคว้นต้าเยี่ยนได้มากขึ้น บัดนี้แคว้นต้าเยี่ยนกำลังเผชิญวิกฤตผู้ใดจะคาดคิดว่าแคว้นต้าเยี่ยนที่ใกล้จะล่มสลายเช่นนี้อีกสิบปีข้างหน้าจะทำลายล้างทั้งสี่แคว้นกลายเป็นแคว้นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกแคว้นต้องหวาดกลัว เซียวเซียนเซิงเหยียนเป็นคนของแคว้นต้าจิ้นเซียวเซียนเซิงกล่าวกับเหยียนอย่างละเอียดเช่นนี้มิกลัวว่าเหยียนจะขัดขวางเซียนเซียนเซิงหรืออย่างไรเจ้ากะ หากถามว่าบนโลกนี้มีแคว้นใดที่ไม่อยากเห็นแคว้นต้าเยี่ยนกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งมากที่สุดย่อมต้องเป็นแคว้นต้าจิ้นอยู่แล้ว เรื่องที่ขนาดเสี่ยวซื่อของตระกูลไปยังมองออกด้วยความฉลาดของคุณหนูใหญ่ไปแล้วไม่มีทางมองไม่ออกหรอกขอรับเซียวหลงเหยียนมองหญิงสาวยิ้มยิ้ม ที่ข้ากล่าวตามตรงกับคุณหนูใหญ่เพราะต้องการบอกให้คุณหนูใหญ่ไปทราบว่าข้ามิได้คิดเป็นศัตรูกับแคว้นต้าจิ้นข้าแค่ต้องการช่วยเหลือชาวบ้านของต้าเยี่ยนเท่านั้น การดื่มชาที่ศาลาเจอหลิววันนั้นเซียวหลงเหยียนรับรู้แล้วว่าไปชิงเหยียนไม่ได้จงรักภักดีต่อแคว้นต้าจิ้นแต่เป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาเขาจึงตั้งใจมาสารภาพกับนางตามตรงเพื่อให้นางวางใจไม่ต้องคิดหวาดระแวงมากนัก ไม่ใช่เพราะเซียวหลงเหยียนกลัวที่จะต้องรับมือกับคุณหนูใหญ่ไปที่ฉลาดและเก่งกาจผู้นี้ทว่าเรื่องนี้เกี่ยวโยงกับความเป็นความตายของชาวบ้านแคว้นต้าเยี่ยนเขาไม่อาจนำชีวิตของชาวบ้านมาเป็นเดิมพันได้แคว้นต้าเยี่ยนไม่อาจเดิมพันได้ รัชทายาทมีที่ปรึกษาคนหนึ่งนามว่าฉินซ่างจื้อเซียวเซียนเซิงคิดว่าด้วยสติปัญญาและความสามารถของฉินซ่างจื้อเขาจะมองไม่ออกหรือเจ้ากะ น้ำเสียงของเซียวหลงเหยียนอ่อนโยนยิ่งกว่าเดิม ฉินเซียนเซิงมีความสามารถทว่าฉินเซียนเซิงไม่ทราบความสัมพันธ์ของข้ากับแคว้นต้าเยี่ยนข้าเป็นพ่อค้าในฐานะพ่อค้า ข้าอาศัยบารมีของรัชทายาทแสวงหากำไรในเมืองผิงหยางมีสิ่งใดผิดปกติกันขอรับ เซียวหลงเหยียนวางแผนได้รอบคอบมากจริงๆไปชิงเหยียนก้มหน้าแกะเชือกของเสื้อคลุมออกจากนั้นยื่นเสื้อคลุมกันลมตัวหนาคืนให้เซียวหลงเหยียน เหยียนมีแต่เหงื่อเกรงว่าจะทำให้เสื้อคลุมของเซียนเซิงสกปรก ในเมื่อเซียนเซิงทำเพื่อช่วยเหลือคนเหยียนก็จะไม่แพร่งพรายเรื่องนี้ออกไป เหงื่อออกหากโดนลมจะเป็นหวัดได้ง่ายๆสวมไว้เถิดเซียวหลงเหยียนผลักเสื้อคลุมกลับไปเบาๆ ไปจินจื้อซึ่งนอนอยู่ห้องเดียวกับไปชิงเหยียนเพิ่งตื่นนอนเมื่อเห็นว่าเตียงของพี่หญิงใหญ่ไม่มีคนนอนอยู่แล้วนางจึงออกมาตาม ผู้ใดจะคิดว่านางจะเห็นพี่หญิงใหญ่อยู่กับเซียวเซียนเซิงเห็นว่าพี่หญิงใหญ่ปลดเสื้อคลุมคืนให้เซียวเซียนเซิงกับตาของตัวเองสาวน้อยหรี่ตาเล็กน้อยนึกถึงเมื่อวันที่นางกล่าวว่าสินค้าของเซียวเซียนเซิงอาจมีสิ่งผิดปกติพี่หญิงใหญ่กลับช่วยแก้ต่างแทนเซียวเซียนเซิง ดวงตาของสาวน้อยเป็นประกาย พระเจ้านางล่วงรู้สิ่งใดเข้าให้แล้วพี่หญิงใหญ่ของพวกนางกำลังมีความรัก แม่เจ้าพี่หญิงใหญ่มีใจให้เซียวเซียนเซิงอย่างนั้นหรือแต่ก็จริงเซียวเซียนเซิงผู้นี้เป็นบุรุษรูปงามอ่อนโยน แม้กระทั่งองค์ชายยังไม่มีรัศมีเปล่งประกายและสง่างามเท่าเซียวเซียนเซิงเลย อืมรูปร่างหน้าตาและรัศมีในตัวของเขาคู่ควรกับพี่หญิงใหญ่เป็นอย่างมาก ที่สำคัญพี่หญิงใหญ่ต้องแต่งเขยเข้าตระกูลอย่างแน่นอนเซียวเซียนเซิงผู้นี้แม้ฐานะพ่อค้าของเขาจะต่ำต้อยไปหน่อยทว่าเขามีบุญคุณกับตระกูลไปและยังเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งในใต้ล่าถือว่าคู่ควรกับพี่หญิงใหญ่ของนางอยู่เหมือนกัน นางนึกว่าชาตินี้พี่หญิงใหญ่ของนางจะไม่มีวันรักผู้ใดแล้วเสียอีกนึกไม่ถึงเลยว่าพี่หญิงใหญ่จะชอบเซียวเซียนเซิงผู้นี้ เมื่อนึกว่าภายภาคหน้าเซียวหลงเหยียนจะแต่งงานเข้าตระกูลไปผู้อื่นเห็นเขาก็ต้องเรียกขานว่าไปเซียวซื่อจู่ๆสาวน้อยก็ย่นคอปิดปากลอบหัวเราะออกมา ผู้ใดสายตาคมกริบราวกับเหยี่ยวของเซียวหลงเหยียนจ้องไปยังมุมมืด ไปจินจื้อกลั้นหายใจซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้คงไม่ได้หมายถึงนางหรอกนะ ไม่รอให้ไปจินจื้อมีเวลาคิดสาวน้อยเห็นแสงสว่างพุ่งตรงมายังใบหน้าของนางดาบของเซียวรั่วไห่และองครักษ์ของเซียวหลงเหยียนพุ่งตรงมายังนางอย่างพร้อมเพรียงกัน ไว้ข้าข้าเอง ไปจินจื้อหลบคมดาบขององครักษ์ของเซียวหลงเหยียนอย่างรวดเร็วพลางหันไปกล่าวกับเซียวรั่วไห่ เซียวรั่วไห่รีบลดดาบลงทันที คุณคุณชายสี่ ไปจินจื้อถลึงตาใส่องครักษ์ของเซียวหลงเหยียนวิ่งไปหาไปชิงเหยียนพี่หญิงใหญ่ ไปจินจื้อวิ่งไปหยุดอยู่ตรงหน้าไปชิงเหยียนหยิบเสื้อคลุมมาจากมือของไปชิงเหยียนแล้วสวมคลุมให้นางอย่างคล่องแคล่ว พี่หญิงใหญ่เซียวเซียนเซิงกล่าวถูกต้องแล้วเจ้ากะโดนลมจะเป็นหวัดได้ง่ายๆคลุมไว้เถิดเจ้ากะขอบพระคุณเซียวเซียนเซิงมากเจ้ากะ เซียวหลงเหยียนทำความเคารพไปชิงเหยียนและไปจินจื้อยิ้มยิ้ม คุณหนูใหญ่รักษาสุขภาพด้วยนะขอรับ มองดูเซียวหลงเหยียนและองครักษ์ของเขาเดินจากไปไกลไปจินจื้อยิ้มให้ไปชิงเหยียนราวกับคนบ้า พี่หญิงใหญ่ท่านกับเซียวเซียนเซิงตกลงกันแล้วหรือเจ้ากะ ไปชิงเหยียนหันไปมองไปจินจื้อถอดเสื้อคลุมตัวใหญ่ออกพลางยัดใส่มือของไปจินจื้อกล่าวกำชับ เดินทางอยู่ข้างนอกต่อไปจะกล่าวอันใดจงระวังถ้อยคำหน่อยกำแพงมีหูประตูมีช่อง นำเสื้อคลุมขนจิ้งจอกไปคืนเซียวเซียนเซิงด้วย ไปจินจื้ออ้าปากทว่าเมื่อนึกได้ว่าเมื่อครู่ระยะไกลถึงเพียงนั้น นางแค่หัวเราะออกมาเบาๆเซียวหลงเหยียนยังได้ยินจู่ๆก็รู้สึกเสียวสันหลังวูบในทันที ไปจินจื้อถือเสื้อคลุมเดินตามไปชิงเหยียนเข้าไปในห้องพัก เซียวเซียนเซิงได้ยินเรื่องที่ข้ากล่าวกับพี่หญิงใหญ่เมื่อวันทั้งหมดเลยหรือเจ้ากะ อยู่ข้างนอกไม่รู้จักระวังวาจาหากเซียวเซียนเซิงเป็นสายลับของแคว้นต้าเว่ยหรือต้องการสร้างความวุ่นวายในสงครามที่หนานเจียงจริงๆเจ้าคงไม่รอดชีวิตแน่ไม่ต้องกล่าวว่าเซียวเซียนเซิงเก่งกาจหรือไม่แค่องครักษ์ข้างกายของเขาผู้นั้นก็คือยอดฝีมืออันดับหนึ่งแล้ว เหนือฟ้ายังมีฟ้ายิ่งเดินทางอยู่ข้างนอกเช่นนี้ยิ่งต้องระวังทั้งวาจาและการกระทำ ไปจินจื้อกอดเสื้อคลุมขนจิ้งจอกไว้ในบอกพยักหน้านางดูออกตั้งแต่ตอนที่ขอความช่วยเหลือจากเซียวเซียนเซิงผู้นี้แล้ว เสี่ยวซื่อจะจำให้ขึ้นใจเจ้ากะไปจินจื้อกล่าวอย่างจริงจัง วันที่แปดกองทัพเดินทางมาถึงสันเขาฉงหลวนจัดตั้งที่พักภายในเขาฉงหลวน ไปชิงเหยียนให้เซียวรั่วไห่จัดเตรียมเงินกระดาษและเหล้าหนึ่งไหมเมื่อรายงานให้รัชทายาททราบแล้ว หญิงสาวจึงพาไปจินจึกจากจากค่ายที่พักไปไหว้เคารพศพของแม่ทัพฟางเหยียนผู้นำค่ายเหมิงหูที่สละชีพเพื่อปกป้องม้วนไม้ไผ่บันทึกสถานการณ์รบ หุบเขาลึกเงียบสงบลมหนาวยามค่ำคืนพัดรุนแรงทุกอย่างเงียบสงัด เปลวไฟจากกองไฟกองเล็กส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิดในหุบเขาส่องสะท้อนร่างของสองพี่น้องที่นั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางทิศใต้ ไปจินจื้อคลี่เงินกระดาษที่อยู่ในมือออกยื่นเผาในกองไฟทีละแผ่นขอบตาร้อนเผา ไปชิงเหยียนรินเหล้าในใส่แก้วชูขึ้นเหนือศีรษะแก้วแรกขอบคุณที่แม่ทัพฟังเหยียนสละชีพเพื่อชาวบ้านหญิงสาวเทเหล้าทิ้งรอบๆกองไฟเหล้าทำให้เปลวไฟในกองไฟดับมอดไปครู่หนึ่งจากนั้นลุกโชนสว่างไสวยิ่งกว่าเดิม แก้วที่สองขอบคุณที่แม่ทัพฟังเหยียนสละชีพเพื่อตระกูลไป แก้วที่สามแจ้งให้แม่ทัพฟังเหียนทราบว่าหลิวฮ่วนจางเสียชีวิตแล้วท่านแม่ทัพพักผ่อนอย่างสงบได้แล้ว พระจันทร์ที่สว่างไสวค่อยๆโผล่ออกมาจากก้อนเมฆทึบแสงของพระจันทร์อันเยือกเย็นส่องกระทบพื้นดินสีหิมะทำให้หุบเขาอันเงียบสงัดสว่างไสวขึ้นมาทันที ไปชิงเหยียนเงยหน้ามองดูพระจันทร์ที่สว่างไสวอยู่บนท้องฟ้าสูงลำคอจุกแน่นยากจะกล่าวออกมาขอบตาร้อนเผา เมฆหมอกสลายตัวในที่สุดก็เห็นแสงของพระจันทร์เสียที พี่หญิงใหญ่เมื่อกลับมาจากหนานเจียง พวกเรามาทำป้ายรำลึกให้แม่ทัพฟังเหยียนเถิดเจ้ากะน้ำเสียงของไปจินจื้อทุ้มต่ำแหบพร่า ได้หญิงสาวรับคำ สองพี่น้องก้มศีรษะคำนับแนบพื้นไปยังกองไฟที่กำลังลุกโชนจากนั้นขึ้นไปบนหลังม้าพร้อมกับเสี่ยวรั่วไห่เดินทางออกจากหุบเขากลับไปยังค่ายที่พัก หลังจากผ่านสันเขาชงหลวนการเดินทางราบรื่นกองทัพเดินทางได้เร็วกว่าที่คาดการไว้มาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ